พวกมึงเป็นยังไงล่ะ มาทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรก ตอนมีชีวิตไม่รู้จักทำบุญทำกุศล บุญกุศลไม่เคยทำ พอบุญพวกมึงหมด หมดอายุขัย เป็นยังไงล่ะ ทรมานอยู่ในขุมนรก เป็นไง กูเคยเตือนพวกมึงแล้ว ให้พวกมึงทำบุญทำกุศลให้มากๆ บุญกุศลจะพาพวกมึงไปอยู่ภพภูมิที่ดี แต่พวกมึงไม่เคยฟังกู กูเคยเตือนพวกมึงแล้ว ให้เร่งทำบุญทำกุศล ก่อนที่บุญพวกมึงจะหมด แล้วเป็นยังไง มาชดใช้กรรมในขุมนรก มันเป็นยังไง ทรมานขนาดไหน ทุกข์ทรมาน ทุกข์ร้อนขนาดไหน เป็นยังไงล่ะพวกมึง ฟังไว้เลยนะ ไอ้มนุษย์คนไหนที่ยังมีชีวิต บุญกุศลยังไม่ได้ทำ รีบทำซะ ก่อนสิ้นปีนี้ อย่าให้บุญพวกมึงหมด ไม่เช่นนั้น มึงจะเหมือนไอ้พวกนี้อยู่ในขุมนรก อย่าคิดว่าขุมนรกจะสุขสบายนะ มึงอย่าคิดอย่าฝัน อยู่เมืองมนุษย์ดีแสนจะดีขนาดไหน บุญกุศลไม่ทำ มัวแต่สร้างเวรสร้างกรรม ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สร้างปัญหาให้ผู้อื่น มึงหมดอายุขัยและมึงจะเหมือนคนพวกนี้ มึงจำคำกูไว้ ไอ้พวกชั่ว